ศูนย์ให้คำปรึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ หรือที่เราเรียกว่า PIM HR Excellence Center เราเป็นศูนย์บริการวิชาการค่ะ ที่เราดำเนินงานโดยทีมงานมืออาชีพ ด้านทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็ด้านพัฒนาองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ เราให้บริการอยู่ 4 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกเรารับวางระบบนะคะ แล้วก็พัฒนาระบบการบริหารทรัพยากรมนุษย์ และพัฒนาองค์กรที่องค์กรสามารถนำไปใช้ได้จริงเลยค่ะ ส่วนที่2นะคะเรารับบริหารจัดการโปรแกรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากร พัฒนาผู้นำหรือว่าพัฒนาผู้ที่มีความสามารถสูง ส่วนที่3นะคะเรามีการดีไซน์ค่ะหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นสำหรับทุกๆองค์กร และส่วนสุดท้ายนะคะ เราพัฒนาหลักสูตรค่ะที่เป็นการออกแบบโดยเฉพาะของแต่ละองค์กรที่สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 บางส่วนได้เกิดขึ้นแล้ว มันจะมี 3 อย่าง ทุกอย่างเราเรียกว่า things เพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้าง things ก็คือทุกอย่างรอบตัวเรานะฮะ มันจะค่อยๆมีความสามารถในการ sense มันสามารถรู้สึกได้ มันจะเริ่มรู้สึกได้ พอรู้สึกได้ปั๊บ ความสามารถที่ 2 ที่กำลัง build ก็คือเรื่องของ all things connected พอมัน sense ได้ปั๊บ มันจะเชื่อมต่อถึงกันได้ สุดท้ายคือ all things intelligence มันเอาข้อมูลที่มันคุยกัน และ sense ก็คือ information ที่เขามี มาผนวกกันเป็นการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าณเวลาใดเวลาหนึ่ง เทคโนโลยี 4 ตัวที่ผมพูดมานะครับ 5G Cloud AI IoT เนี่ยมันจะ connect กันได้ แล้วเอาข้อมูลนี้ มาประมวลผลและตัดสินใจเกิด action ขึ้น นะครับในช่วงแรกที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เห็นถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่มันเข้ามามีบทบาทกับอิทธิพลในการเป็น enabler นะฮะแต่สิ่งหนึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยนะฮะจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าคนเอามาใช้นะครับหรือองค์กรพวกเราเองเนี่ยนะฮะไม่ได้ถูกสร้างไม่ได้ถูก build ให้มีกล้ามเนื้อในการคิดแบบ innovative ทำงานแบบ innovative ทำยังไงให้มัน sustainable ทำยังไงที่เราจะ build ดีเป็นให้มันเป็น innovation DNA ที่อยู่ในองค์กรของเรา ผมได้อยู่ในเทคโนโลยี company มา 30 ปี จากประสบการณ์ของผมเนี่ยทุกเทคโนโลยีมันมีจุดสิ้นสุด เราเลยเรียกว่า S curve ทำยังไงให้องค์กรของเราเนี่ยในการที่ทุกคนในองค์กรมีคุณสมบัติ แล้วก็มี core value มีความเชื่อร่วมกัน ถ้าเรามีคุณสมบัติ 6 ข้อนี้ไม่ว่าเราจะอยู่องค์กรไหน องค์กรนั้นก็ประสบความสำเร็จ Customer centricity ถ้าคุณคิดว่าลูกค้าสำคัญ แต่ลูกค้าเขาดูที่การกระทำและดูที่ผล เพราะหนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่า who are the customers เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้เลยว่าลูกค้าคุณเป็นใคร ลูกค้าอยู่ตรงไหน นั่นคือทิศทางที่เราจะไป ในองค์กรนี้ต้อง identify ก่อนว่าลูกค้าคุณคือใคร อันที่สองผมใช้คำว่า lifetime learning คือ experimentation เรื่องนี้มันเกี่ยวกับ mindset ถ้าวันนี้เรายัง expect ว่าเราเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งและความรู้นั้นเนี่ยมันจะเซิร์ฟเราไปตลอด ถือว่าเป็นความคิดที่ผิดอย่างมหันต์ความรู้นะวันนี้มี expiration date ที่สั้นมาก เพราะมันมีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นวิธีการ acquire knowledge สิ่งสำคัญของการเรียนรู้อย่างหนึ่งนอกจาก classroom coaching นะครับ hands on on the job training แล้วก็คือเรื่องของการ learning through mistakes ความผิดพลาดเนี่ยเป็น invaluable นะครับ knowledge ที่เราได้รับนะครับ ผิดพลาดได้แต่ผิดพลาดแล้วต้องเรียนรู้ พอเราเริ่มบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเรียนรู้นะเปิดเรามีโอกาสให้คุณเรียนรู้ เรามีโอกาสให้โค้ชอยู่คุณได้ลองทำอะไรใหม่ๆ culture สิ่งที่เราต้องการจะสร้างก็คือ empowerment ควรจะเป็นองค์กรที่ lean แล้วก็ flat องค์กรไม่มี hierarchy มาก เพื่อจะให้เกิด agility ถ้าเราจะทำอะไรแต่ละอย่างคน 20 คนเนี่ยต้องไปคุยกับคน 4 คนก่อนที่จะมีการตัดสินใจได้ อันนี้เป็นองค์กรที่ไม่มี agility แน่นอน คุณไม่มีทางสร้าง experiment คุณไม่มีการ empower ของคุณคนของคุณได้ DNA ของคนจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เขาจะเลิกคิดเขาจะเลิกทำเขาจะกลายเป็นผู้ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นองค์กรซึ่ง empower คนจะได้คนมี mindset ที่ถูก คือคนที่ต้องการที่จะปรับปรุงและพัฒนาตัวเอง ซึ่งจะทำให้องค์กรเนี่ยปรับปรุงและพัฒนาไปด้วย สิ่งที่สำคัญสำคัญมากอันหนึ่งก็คือ trust and transparency trust ระหว่างลูกค้ากับเรา partner กับเรา และระหว่างพนักงานด้วยกันเอง ถ้า trust กันปั๊บ มันจะเกิด transparency ขึ้น เวลาคุณไว้ใจใครเนี่ยคุณจะเปิดเผย open มากนะครับ คุณจะไม่กลัวเลยว่าคุณคิดยังไงคุณจะกล้าบอกเขา ลูกค้าเมื่อไหร่ลูกค้า trust เราลูกค้าจะบอกเลยว่าเฮ้ยผมชอบตรงนี้ผมไม่ชอบตรงนี้ จะมี in deep insight นะครับ คุณจะรู้จักเขาดีที่สุด ownership and accountability ผู้นำ lead from the front นะครับ ถ้าผู้นำสมัยนี้อยู่บนหอคอยงาช้าง หลายองค์กรจะมีปัญหามาก เพราะคุณจะขาด contact กับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวจริง ๆ เมื่อกี้เราพูดถึงเทคโนโลยี IoT หรืออะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่ sense คุณไม่ connect คุณอยากจะตัดสินใจทุกอย่าง แต่คุณไม่มี sense เลยว่า pulse ข้างนอกเป็นยังไงนะครับ คุณไม่มี data เลย How organization ที่มี ownership and accountability แปลว่าทุกคนเนี่ย take pride ในงานของตัวเองคำว่างานของตัวเองไม่ใช่ตีกรอบนะครับ job description กับ ownership and accountability ไม่เหมือนกัน บางงานไม่ได้เป็นหน้าที่ที่อยู่ใน job description แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ประสบความสำเร็จ เพื่อให้ลูกค้า happy เพราะฉะนั้นคนที่ทำเนี่ยเขาจะไม่มีการมาบอกว่ามามองหน้ากันแล้วบอกว่างานเธองานฉันหรืองานใคร องค์กรที่เป็น high performing เขาจะเอางานนั้นเข้ามาทำเพราะถือว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันต้องทำให้เสร็จ ปลูกฝัง Culture นะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ข้อแรก 1 2 3 4 5 มาได้เนี่ยคุณจะเป็นองค์กรซึ่งเต็มไปด้วยคนที่มี passion เป็นคนที่ออกไปอยู่ไม่ว่าเขาจะเดินออกไปไหนเขาไม่ต้องถือ badge นะครับเสาร์อาทิตย์เขาก็มี sense ว่าเขาคือตัวแทนขององค์กรคุณคุณออกไปไหนคุณต้องอย่าลืมเสมอว่าถึงแม้เสาร์อาทิตย์ แต่นี่คือสิ่งที่คุณอยู่คุณ represent องค์กรคุณนะ คนเหล่านี้จะมี full commitment แล้วก็จะไม่พ่ายแพ้กับอุปสรรคนะครับ